การขับเคลื่อนธนาคารขยะก็เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับว่า ให้แต่ละท้องถิ่นได้ดำเนินการขับเคลื่อน ธนาคารขยะนะครับ อำเภอปากพนังก็ได้คัดเลือกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยเป็น ต้นแบบของ ประจำอำเภอปากพนังนะครับเป็นธนาคารขยะบ้านแสงวิมานนะครับ
วันนี้นายกก็รู้สึกว่าดีใจมาก ที่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นให้ความสำคัญเรื่องการคัดแยกขยะและก็รับซื้อขยะ ตรงนี้นะคะ อ ของเรานี่ทำมา ประมาณแปดเดือนแล้วค่ะ ธนาคารขยะของบ้านแสงวิมานนะคะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากแปดเดือนเนี่ยมีเงินฝากอยู่ประมาณ สองหมื่น สี่พันกว่าบาทนะคะนี่แค่แปดเดือนนะคะ
วันนี้เป็นวันนัด ศุกร์ที่สองของทุกๆเดือนเนี่ยนะครับศุกร์สัปดาห์ที่สองของทุกๆเดือนนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนำขยะมาฝาก ใช้คำว่าฝากกับธนาคารนะครับ โดยไม่ได้มีเงินกลับไปนะครับเรียกว่าธนาคารขยะนะครับทีนี้ก็จะมีบัญชีผู้ฝากอะไรต่างๆเดี๋ยวขั้นตอนตรงนั้นจะมีการแนะนำ ของผู้เกี่ยวข้อง นะครับ สวัสดีครับจุดนี้คือจุดพื้นที่มัสยิดบ้านแสงวิมานนะครับ ซึ่งเป็นจุดรับซื้อเป็นธนาคารขยะของชุมชน หมู่สิบสามตำบล klongnoyอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกสัปดาห์ศุกร์ที่สองของเดือนก็จะมีประชาชนนำขยะมาเพื่อฝากให้กับธนาคารโดยมี คณะกรรมการธนาคารขยะนะครับเป็นผู้ขับเคลื่อนงานนะครับซึ่งวันนี้กิจกรรมพิเศษก็คือการศึกษาเรียนรู้ชุมชนที่นี่เป็นธนาคารขยะต้นแบบของอำเภอปากพนังนะครับซึ่งวันนี้ทางท้องถิ่นอำเภอปากพนังนะครับได้ นัดตัวแทนของท้องถิ่นนะครับซึ่งประกอบด้วยท่านนายก ท่านปลัดแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในส่วนของรับผิดชอบงานสิ่งแวดล้อมของทุกๆตำบลสิบหกท้องถิ่นในอำเภอปากพนังนะครับมาเพื่อศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะในรูปแบบของธนาคารขยะนะครับการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะเห็นแนวทางรูปแบบการพัฒนาต่อยอดนะครับในเรื่องของการจัดการขยะโดยชุมชนเองนะครับซึ่ง เวทีก็จะนำไปสู่เรื่องของการถอดบทเรียนในเรื่องของการพัฒนาในรูปแบบของการมีส่วนร่วมโดยใช้ขับเคลื่อนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอบตเทศบาลมีบทบาทสำคัญมีงบประมาณในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้งบประมาณเนี่ยถูกนำใช้กับประชาชนอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ณวันนี้เนี่ยนะครับทุกชุมชนก็ประสบปัญหาเรื่องของขยะเพราะฉะนั้นขยะเนี่ยก็จะถูกจัดการโดยชุมชนเองถือว่าเป็นความมั่นคงและเป็นความยั่งยืนที่สุดในเรื่องของการขับเคลื่อนงานสิ่งแวดล้อมนะครับอำเภอปากพนังเป็นอำเภอที่มีประชากรมากมีท้องถิ่นจำนวนมากนะครับทำอย่างไรที่เราจะเดินร่วมกันกับท้องถิ่นทุกอำเภอทุกทั้งอำเภอปากพนังนะครับเพื่อที่จะให้งานในเรื่องของขยะเนี่ยถูกเป็นภาระที่เรามีส่วนร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนนะครับจุดนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราทำมาแปดเดือนนะครับเห็นรูปแบบและกระบวนการในการจัดการที่มีความมั่นคงนะครับมีจิตอาสาที่จะมาช่วยกันนะครับโดยไม่ได้หวังเงินสิ่งตอบแทนที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนคือสิ่งที่ทุกคนยอมรับก็คือการยอมรับของชุมชนนะครับแล้วจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโดยท่านนายกกมลชนกรับพิจารณาในองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยได้มีแนวคิดในการที่จะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมในการต่อยอดนะครับอบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะแล้วก็ขยายครัวเรือนเพื่อที่จะให้ควบคุมกันทั้งหมู่บ้านต่อไปนะครับนี่ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งคิดว่าเรายังมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกต่อไปเป็นระยะระยะเพื่อการพัฒนาต่อยอดและความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนครับ